Big Motor Sale 2024 แล้วเจนไปไหนล่ะ นัดเอาไว้แล้วนะเนี่ย
อ้าวน้องหน่อยแน่มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
อ้า ว แหมตั้งใจมาดูสิคะแต่งตัวสวยขนาดนี้
เป็นพริตตี้หรือเปล่าครับ
ยืนได้ไหมคะ
<laughs> ได้อยู่ครับ
และณจุดนี้
ครับ
<laughs> เอาเข้าเรื่องกันหน่อยดีกว่าโหมานี่
ครับ
เห็นคนมาที่งานคึกคักมาก จริงๆถ้าเราพูดถึงภาพรวมของงาน
ครับ
Big Motor Sale ปีนี้นะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็เป็นการโชว์นวัตกรรมของยานยนต์ยุคใหม่นะครับซึ่งก็มีหลากหลายค่ายเรายกโชว์รูมมาไว้ที่นี่ครับก็คือภายในงาน
ค่ะ
Big Motor Sale 2024 นี้นะครับก็จะพบกับรถหลากหลายแบรนด์เลยนะครับครบทุกประเภทเลยทั้งเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้า EV รถ Plug-in Hybrid หรือจะเป็นรถ Hybrid หรือจะเป็นรถสันดาปรถจักรยานยนต์รถ
ค่ะ อ๋อ
หรูรถซุปเปอร์คาร์หรือรถที่เป็นรถมือสองก็เรียกว่าจัดเต็มครบยกทุกโชว์รูมมาไว้ที่นี่เลยครับ
ค่ะ โอ้ พูดถึงแบรนด์จริงๆรวมที่ว่าเป็นโชว์รูมประมาณสักกี่แบรนด์
โอ้เยอะมากเลยครับก็เรียกว่าหลากหลายแบรนด์เลยนะครับตามโลโก้เลยที่มีแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ โอ้นับดูแล้วน่าจะ
เกือบ หลากหลายยี่ห้อเลยครับ
30-40 ยี่ห้อว่างั้นเถอะนะคะเอาแบบน่าสนใจแล้วกันเป็นตัวเลือกโดยเฉพาะอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือว่าไฮบริดแบบนี้แนะนำยังไงดีคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ยังเป็นตัว BYD ตัวใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
Sea Lion 6 ซึ่งเป็นรถที่เป็น
อืม
Plug-in Hybrid ซึ่งจากเดิม BYD จะเป็นรถที่เหมือนกับขายเป็นไฟฟ้าหมดนำเข้าจากจีนตัวนี้เขาผลิตในไทยแล้วครับแล้วก็มาทำตลาดด้วยรถที่เป็นรถ
ค่ะ อ๋อ
Plug-in Hybrid และที่สำคัญจะเห็นรถตัวจริงได้ภายในงาน Big Motor Sale ครับเพราะรถเพิ่งมาจากโรงงานการผลิตที่ระยองนี่เองก็คือ
ค่ะ อ๋อ
เห็นตัวจริงชมคันเป็นๆได้ที่งาน Big Motor Sale นี้เลยครับ
นี่คือที่แรกที่เดียวในงาน Big Motor Sale เท่านั้นด้วย
ครับ
เดี๋ยวค่ายอื่นจะน้อยใจ
ครับก็จะมีตัวอย่างตัวรถไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมก็ตอนนี้เป็น
<laughs>
Neta X ครับ
เราอย่ายืนตรงนี้นานเลยอุ้ยโดนรถค่ะ
ครับ
อื่นๆบ้างล่ะคะนอกจากรถไฟฟ้า
อื่นๆ ก็จะเป็นในกลุ่มของรถไฮบริดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดตัวไปไม่นานนะครับที่งานของเรานะครับแล้วก็มีการเปิดราคาภายในงาน
ค่ะ อืม
Big Motor Sale ครับ
ค่ะ
คือ Honda Civic นะครับที่เป็นตัว eHEV RS ครับ
อุ๊ยคุณจะรถ เปิดรถค่ะ
ครับ
นอกจาก Honda Civic แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ก็จะมีกลุ่มของเป็นพวกรถโตโยต้าครับโตโยต้าก็จะมีรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะครับสมรรถนะสูงก็คือตัว
ค่ะ
Hilux Revo GR Sport ตัว Mitsubishi นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวไททันที่เป็น
ค่ะ
Black Edition นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการชุดแต่งที่มีการปรับแต่งให้รอบคันให้ดูสวยงามดุดันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ มันก็จะแบบเท่ๆหน่อย
ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยครับใหม่ๆเลยคือเป็นนิสสันตัวนาวาร่าครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวไปมีการปรับโฉมนะครับแล้วก็จะมีการปรับโฉมเพื่อเพิ่มกระตุ้นตลาดแล้วก็เพิ่มทางเลือกเพิ่มออปชันให้กับลูกค้ามากขึ้นครับ
โอ้ เจอกันนะคะ
ไฮบริด
มาที่งานนี้นะคะรวบรวมรถหลากหลายรูปแบบทั้งรถยนต์ไฟฟ้าทั้งไฮบริดทั้งรถที่เป็นแบบเครื่องยนต์สันดาปด้วยนะคะรีบมาวันที่1กันยายนนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะคึกคักมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานที่คนรักรถคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถนะคะน่าจะเหมาะมากๆไบเทคบางนานะคะ